ผมไม่ได้เปรียบเทียบหรอกโหถ้าเปรียบเทียบแบบนี้เครียดสมองตายหมดแล้วถ้าเปรียบเทียบตั้งแต่ตัวเองแรกๆอะไรเงี้ย
เออ เรียนอ่าฮะ ก็เป็นหนึ่งบทบาทพระเอกของช่องที่ช่องค่อนข้างผลักดันห้าคนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างกับการทำงานจุดนี้แบบต้องดันพระเอกพร้อมๆกับเพื่อนเพื่อน
ครับผม ห้าคนไปพร้อมๆกันใช่ไหมก็ดีใจนะครับจริงๆมีนอกจากพวกผมก็มี
เพื่อนเพื่อน
ช่องเขาก็ดันพระเอกทุกคนครับแต่หมายถึงว่าห้าคนนี้ทุกคนก็มีละครอยู่ไม่ว่าพี่ๆคนอื่นก็มีละครเหมือนกันเป็นพระเอกแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์
อ่า อ่า
Five Element ของเราอะไรอย่างนี้แค่นั้นเองครับ
ห้าการทำงานกับห้าคนเป็นไงบ้างแบบมันมารับหลัง
ตลกครับตลกแต่รอบหลังนี่ชอบมาว่าผมตลอดเลย
เออ โดนแทงโดนแทงตลอด
โดนแทงผมไม่เคยแทงผมไม่เคยแทงใครเลยทุกคนมาแทงผมตลอดเลย
เออเออ เออเป็นเป็นเพราะอะไร
ก็แต่จริง ทุกคนรู้อยู่แล้วไง
เออ
ว่าเราเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะทุกคนรู้อยู่แล้วเราไม่ใช่คนแบบนั้นเราก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
เออ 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 เออจริงๆแล้วเราแบบว่ากวนๆเขาหรือเปล่าเหรอ
ผมว่าผมผมว่าเราผมแค่ผมมีเคยมีประสบการณ์ดีกว่าคนเราไม่เคยมีประสบการณ์เคยเรียนรู้อะไรมาเราก็เคยบอกว่าประสบการณ์เราเป็นแบบนี้ประสบการณ์เราเป็นแบบนี้จริงๆทุกคนก็มีประสบการณ์แหละเราแค่มาแชร์ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
อ่า อ่าฮะ อ่า อ่า อืม
ทุกคนน้องเขาก็เล่าพี่ฟิล์มทุกคนเงี้ยเขาเรามาอยู่รู้จักกันมาหกปีเราก็พอจะแชร์ประสบการณ์
อ่า
experience ที่ผ่านมาของพวกเราทุกคนให้แบบเออไปเจออะไรบ้างเจออะไรไปตามภาษาผู้ชายเนอะ
อ่า อ่า เออ
มันก็ปกติอะครับผมว่า
เออ
อืม
แต่ละอย่าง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 เรานี่ต้องต้องปรับปรุงต้องปรับตัวมากไหมมันกับการเออเรื่องการที่แบบต้องไปพร้อมกันห้าคนอะไรเงี้ยเรื่องการดูแลเรื่องการโซเรื่องโซเชียลเรื่องอะไรก็แต่ในการทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อง ไม่เข้าใจ
หมายถึงว่า
ครับพี่
เออในห้าคนอะไรเงี้ย
อ๋อผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วผมรู้สึกว่าเราคือครอบครัวเราคือทีมคนอื่นจะคิดไงไม่รู้นะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเวลาเราทำห้าคนเราอยากไปด้วยกันไม่ได้อยากไปคนเดียวถ้าอยากไปคนเดียวทำคนเดียวดีกว่าอันนี้สำหรับผมนะห้าคนต้องไปด้วยกันเราคือพี่เราคือน้องครอบครัวสามสิบเอ็ดคือสามสิบเอ็ดครอบครัวเราเราไปด้วยกัน
เออ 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 เออ
five element ไปด้วยกัน
เออ เออ เออ
ผมจะพูดอย่างนี้ตลอดเวลาเราทำโปรเจกต์อะไรใหม่อ่ะ
อืม
ขอทำห้าคนไม่อยากทำคนเดียวครับ
อืม อ่า
อืมจริงๆผมพูดจริงๆเลยเพราะว่ามันสนุกกว่าเราอยู่หลายคนนะคนดูจะได้เห็นมุมมองเวลาเราอยู่กับเพื่อน
อ่า อ่า
มันมีอรรถรสหรือมีความสุขกว่าแน่นอนเวลาเราอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยตลกพี่เคยดูใช่ไหมก็ตลกจะตายมันมีหลาย
เคยดูเคยดูเออ
moment ใช่มันก็มีความบ้าๆบอๆของผู้ชายอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับว่าผู้ชายที่แบบเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ความเสียงหัวเราะมันมันดีกว่าไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ คติก็ไม่ได้ไม่ได้หมายเรื่องว่าการเปรียบเทียบกันว่าในห้าคนว่าใครจะเด่นกว่าใครจะด้อยกว่าหรือว่าอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้เปรียบเทียบหรอกโหถ้าเปรียบเทียบแบบนี้เครียดสมองตายหมดแล้วถ้าเปรียบเทียบตั้งแต่ตัวเองแรกๆอะไรเงี้ย
เออ เรียนอ่าฮะ
ผมว่าโตขึ้นดีกว่า
เออ
อย่าไปอิจฉาเลยยินดีดีกว่ายินดีกับทุกๆคนอย่างน้อยความไม่ยินดีถึงเราไม่ได้เป็นหมดจากตรงนี้ไปเรายังมีมิตรภาพที่ดีต่อกันถึงผมไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วเงี้ยแต่เรามีความยินดีให้กันเราเป็นเพื่อนกันรู้จักกันมีความสุขครับ
อ่า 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 การเออ